ต้องรอสิ
ตุ๊กตา
แพทจะหาอะไร fragment ใช่ไหม
ใช่พี่
จริงๆไป craft เอาที่ไออาชิมิตก็ได้นะ
ยกเลิกไงวะเนี่ย
เอาล่ะ
โอ้ตายชีวิต <laughs> นี่แน่ เออ อย่าบอกนะ เดี๋ยว โอ้โห3 จุดจริงด้วย3 จุด ไป1 2ชัดเลยชัดเลย เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะผมโยนเลยเหรอ ผมโยนเลย แม่เจ้า เอาใหม่ใหม่ นี่แหละ อันนี้ไม่เลยอันนี้ไม่เลยเฮ้ยผมโยนเลยได้ไงอ่ะมันไม่ควรจะเลยเลยนะเนี่ย ชีวิตอีกรอบอีกรอบกันครับ อีกรอบอีกรอบลำบากแท้ดิ ลำบากจริงๆลำบากจริงๆ ไป รอบนี้ไม่เลยแน่นอน เอ้าแล้วฝั่งนี้เลยโอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่เอกใจเย็น
ๆโมโหชิบหาย
พี่หัวอะไร
หนังโบราณเหรอพี่
ขอได้นะ
จริงกูโยนไม่ถึงแม่งเลย
พี่มีพระเอกไหม
พี่บีก็
เห็นตัวพระเอกจะเป็นท่ากิน
ที่ไหนอ่ะ
เขาใหญ่
เฮ้ยเอานี้ได้นี้ได้
คืออะไร
ชัดเลยชัดเลย งงมากเลยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหนวะ เอออันนี้แหละ หนูขึ้นไปอีกทีลูกเออแหละ แล้ว
ตามหาเบาะแสเพื่อเปิดแผ่นศิลา3 อัน
ชัดเลยนี่ชัดเลยเฮ้ยกระตุกมันกระตุกมันกระตุก
พี่ได้แล้วจากการตามเบาะแสว่าแพ้
โอ้โหมันกระตุกอยู่
เดินแบบว่าผ่านแม่น้ำแล้วก็ตาม
ไม่
อดีตที่เคยเรียนต่ออีกก่อน
กูอยากตาย
ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
ๆกลางไหม
นะ
อีกนิดเดียวพี่
พี่รู้แล้วพี่ยืนผิดที่ว่ะนะอีกรอบพี่ว่ารอบนี้มา
เฮ้ยพอเป็นท่าทีแล้ว skill เป็นไงนะ
อะไรพี่มันจะเป็น
หินท่าทีแล้วเป็นไง
หิน พี่ไม่ถึง
ชัดเลยทำไมมันเลยอ่ะตัวนั้นน่ะ งง มันเลยได้ไงวะน่ะ
ทำไมพี่ปาได้สองตัวโกงเหรอ
ไม่ได้โกงใครโกง
ไอ้เต้โกง
ใช่พี่เอฟผมพี่นั่นผม
นี่มึงเล่นเองเอาเองเนี่ย
พี่
ไม่แบ่งคน
มันอยู่คนเดียว
กูเนี่ยมันอยู่คนเดียวแหละ
พี่ผมพี่ไม่ต้องพี่ไม่ใช่ผม
มีเลยนะอะไรดี
เฮ้ย
มันปาไปตรงนั้นได้ด้วยเหรอพี่
เฮ้ยในที่สุดว่ะ
ทำไมเบิร์ดไปได้สองตัว
อะไรวะน่ะ
มันระเบิด
พี่พี
ครับ แค่นี้เหรอ
ง่ายๆนะเดี๋ยวพี่
กูต้องทำยังไงวะเนี่ย กูขอร้องล่ะ
เข้าไป
อะไรนะ
จอยเดี๋ยวผมจอยเข้าไปพี่แล้วผม
จอยเพื่อนไปช่วยเหยียบให้พี่เอกง่ายสุดเลย
พี่มีไอหินไหมไอตัวพระเอกเป็นหินอะวางหินทับไว้
โอ้
พี่เอกจะ challenge เจมส์ทำไมเจมส์ต้องพูดแบบนี้
พี่เจมส์
ยัง
มันจะมีอีก quest หนึ่งที่แบบว่าต้องให้ปีนขึ้นไปข้างบนภายในระยะเวลาที่กำหนด
เฮ้ย พี่เอก อะ มันเสร็จแล้วพี่มันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
คิดว่าของมันจะคุ้มไหม
ไม่